สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ จอดพักรถครับ กินข้าว แม่น้อยนั่งท่านะ อีก 160 กิโลครับ ดับเครื่องไว้นะ กดปุ่มดับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
พี่หมอนเอาอย่างเอาขอบคุณ
เอ้าจ้ะ
สั่งแล้วบ่
ขอบคุณน้ำเด้อจ้า
เป็ดย่างเกลือก็มีเด้
อ๋อ
บ่กินบ่
นั่นเขียนจัง
ปวดหอยยังไม่กินเป็ด
ตอนนี้อยู่ไสนี่อำเภอหยัง
เนี่ย
ดงบั้งไฟ อำเภอหยัง พรรณา อยู่ที่พรรณานิคม
จังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนคร
สกลนคร
อันหม่องดงบั้งไฟหม่องเฮาไปเล่นแต่ก่อนน่ะเด้
อันนี้เราจะเปิดยังไงอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
บัวยา
ก็บ่ให้กินเบาหวาน
เปิดให้ลูกกิน เรียบร้อยจ้า
อีก160กิโลจะถึง ที่หมาย
โอ้ยอะไร
นี่น้ำกินรวดไม่จะกินน้ำเปล่า นี่เอาน้ำมา
สั่งแล้วบ่
สั่งแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยจ้า
เมนูหยังแหน่
นี่เขายังไม่ได้สั่งอยู่
ข้าว
สวย
หนึ่ง
สั่งแต่เขาไม่ได้สั่งเขา
คนไปกลับสั่งกลับมาหลายแฮง
เราเห็นเราก็ไปเลยไหม
บ่ แล้วก็สิ
หนึ่งข้าวซุป
นึ่งข้าวสุกแล้วไป
โมเมนเราเห็นอุ๋งอิ๋งแล้วเออเราไปเลย
เราไปเลยเราบ่ฟังเขาต่อแล้ว เราดีใจ
บ่เราเฮ็ดกลับมาแล้วก็สิเอาข้าวมาให้คือเก่าหั้นล่ะ
ไม่ได้สั่งเขาเลย
นี่ไม่ไหนน้ำเปล่าบ่จ๊ะ
ใช่ ลาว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 
อ๋อเราก็ติดลายค่ะ
ติดไฟแดง
ไฟแดงเฉยๆจ้ะ
เมื่อกี้เห็นรถอันนั้นเสียงวิหคอยู่
ผักก้อนมันพักรวงเขาเลยผง
ว้าว
เออเป็นปีอยู่เหรอ
มื้อนี้มาทาง อันนั้นเส้นอิหยังเกาะ
หอมสบู่
เส้นที่มา
สบู่ออกค่ะสบู่ออกขนาดนั้น
อันนั้นนะเขาเอิ้นเส้นอิหยังเกาะ เส้นเขาวงบ่
เนี่ยจ้ะ
เขาวงขึ้นมาทาง
วัด
เตางอย เตางอย
เอาน้ำอะไร
น้ำอะไร
ครบ
บรรยากาศภูเขาสวยงามครับ
ภูเขาสวยงามแต่ว่าแม่ตกใจอยู่สุดทางนะ
นั่งรถมากี่ตมเต็มรถคือกัน
มันเป็นระบบอันนั้นแหมเวลาแล่น สิข้ามเลนปั๊บมันสิดึงมาเองมันสิคือมันก็ตกใจแหม บัดนี้ปิดระบบนั้นไว้ใครแน่นะจั่งซี้แล่นทำบัดนี้
ที่ระบบการเซ็นเซอร์บ่
เออเซ็นเซอร์ไว้
แม่
เซ็นเซอร์เซ็นไว้
แม่ตกใจ
เซ็นเซอร์เส้นน้อยๆแล่นมาก็ดึงวืบดึงวืบแหมคือคน หักรถหลบจั่งซี้นะ ก็เลยปิดระบบมันไว้
ย่ามมันขึ้นไปเปิด
บ่คันทางใหญ่เปิดได้ทางน้อยๆจั่งซี้นะ
เคลียร์
อุ้ยบ่แม่นเขาเจ้ามาส่งคน
มันแคบมันขวม อันนั้น
ป่วย นั่นแหล้วเห็นบ่
ทางแคบๆเบียดๆกันแล้วก็ดึง ระบบมันดึง กินข้าวเที่ยงครับตอนนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง พอดีเลย
จอยร้านไหนร้านใดก็มีแต่เจ๊ง
สิจอดหลายหม้องแล้ว <laughs> แล่นมาเรื่อยๆ
อันนี้ย้อนบักตูม
บักตุ้มนี่แซ่บเลยนะ บักตุ้มอันที่เขาต้มกินน้ำมันน่ะ หอมๆ เดี๋ยวรอเมนูครับ
โอ้ยมื้อแลงเราสิได้เบิ่งอันนั้น
มื้อแลงสิเบิ่งบั้งไฟพญานาค ถ้าเบิ่งมื้อแลง วัน 15 ค่ำเดือน 11โอ้ ตำกุ้งสด
กุ้งสด
ตำกุ้งสดค่ะไม่ค่อย
หอม
ไม่หอดสู
หอมแม่ทางซอยจุ
อ๋อซอยจุก็มี
ซอยจุจ้ะ ว้าว อันนี้ออมคาไลนะคะ
ขาลายก็มี ซอยจุ เอาเข่าดิ
เขาฟังแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นกำลังเอามาจ้ะกำลัง
บ่ แล้วแต่บ่สั่งข้าว พุ่นอันขอใบบักตุ้มนำเพิ่นแหน่
หืม มันตูมมันเหี่ยน
ใบบักตุ้ม
อะไรคะน้ำตุ่มบ่
เพิ่นเก็บหลาย เพิ่นเก็บหลาย
เก็บให้
มันเหียนเบิดแล้วบ่
คนเก็บดูอยู่เลยค่ะ
ครับ อิหยังนั่นส้มเนื้อบ่
ส้มหมู เอาอีก เอา หมู
ส้มเนื้อบ่มีบ่
บ่มันเป็นหมู
มีแต่หมูจ้ะ
บ่ หมูเขาบ่ให้กินดิบ
โอ้กินให้เบิ่งนี่ จะไปตอง อื้อหือยังพอฝันอยู่จ้า โอ้ยแซ่บเด้อ
แซ่บบ่
อร่อย
เอาข้าวปุ้นมันก็เฮ็ดดีแท้ม่วนมาเลยบ่
ในคำนี้ดี
เนื้อสดดีอยู่เด้อตับใส่อยู่นะ อ่อมเนื้อลาย
ทำขาลาย
อันนี้ต้มขมค่ะ ย่างขม
ครับขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ อย่าลืมวันที่ 30 ตุลาคมครับ พี่น้อง จองบัตรจองตั๋วทักทางเพจได้เลยครับ ตอนนี้พี่น้องทักเข้ามาหลายแล้วยังบ่ทันได้ไปอ่านครับมื้อแลงเดี๋ยวสิเข้าไปตอบ
พี่น้องพี่น้องสร้างเสือพี่น้องต้องทานนะเด้อจ้าเพราะมันสร้างตามรอบจ้ามันส่งตามรอบเด้อจ้า
จ้ะ มาไล่อะเพราะว่าผู้ใดที่เพิ่นอยากโอน ให้เบิ่งธนาคารดีๆเด้อค่ะ ว่าตัวใดโอนตัวใด
มาลัยบัญชีหนึ่งครับ
มาลัยตัวใด มาลัยบัญชีใด เสื้อบัญชีใดแล้วก็
เสื้อบัญชีหนึ่ง
ร่วมทำบุญบัญชีใด
ร่วมทำบุญ บัญชี
กรุงเทพ
กรุงเทพ
มาลัยกสิกร
เสื้อ บัญชีกรุงไทย มาลัยบัญชีกสิกรเด้อจ้าเด้อ
ครับทักถามได้ก็ได้ครับทักเพจ
ไม่ยัง
พุ่นเพิ่นไปตัดใบบักตุ้มให้แล้ว สดจากต้น เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีจ้า
มื้อแลงพ้อกันอยู่บึงกาฬสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า